ชานโซ ไม่รู้ว่าตัวจริงเปล่านะ ว้า ลิงกังนี่ไม่ได้จับนานแล้วเนี่ยลิงกัง จะขี้ไหมเนาะ <laughs> ต้องขี้แหละ ลอง sample ดูดิรอบแรกขี้เปล่าตีครั้งแรก เจอฟอร์เรนนะ เฮ้ยขี้ป่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะเอาแต่เวลหนึ่งเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็น โอ้ โดนเลเวลหนึ่งเลยวะ ซอยแน่ มันไล่ข่อยมาแล้วซอยแน่ ขอคลิปกลางหน่อยเด้อ เออพอแค่นี้เลย
โจมตี
เอาวะเอาวะเอาแล้วโอ้โหตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริงหรือตัวปลอมทำไมกระโดดอย่างนั้นกลัวไม่น่าใช่ตัวจริงแล้วแหละ ก็น่าจะตัวปลอมแล้ว ชื่อมันไม่น่าจะมีจุดนะชานโซ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Yes man โอเค
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ขี้เลยอะ
Been defeated. Enemy ultimate.
ไม่เพื่อนเราแบบ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ตายรัวๆเลยปะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูมันยืนรอเลย <laughs> ไอ้วีร่าดิแม่ กลับก็ได้วะ ไม่ขี่อ่ะตีมันไม่ขี่อ่ะถ้าขี่สัก3รอบน่าจะตาย
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ฟอเรนน่าจะตี dark อยู่หรือเปล่า หายไปเลย นั่นไง หลานไม่ทัน
An ally has
เออตัวหนึ่งก็ยังดีวะ
You have
โอ้ยไม่ทันนิดเดียว
You have been defeated.
ว่าจะ skill 2ข้ามกำแพงไปไม่น่าทัน ช่างมันเถอะ
An enemy has been defeated.
ได้ kill ก็คุ้มแล้ว คุ้มไหมวะ <laughs> ถ้าได้ dark จะคุ้มกว่าแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
เสียป้อมไหมเนี่ยเอ้ยป้อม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 
Ally has been defeated.
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเออ อ้าวเสียล่างเรียบร้อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่วยโอ้โหนิดเดียวสวยวีล่ามาเรียบร้อย
ป้อมเลน Dark ของเรา
<laughs> วีล่าไม่ชอบมาบ่นเลยไม่ไปล่างเลยวะ
Defeated.
ไม่ชอบมาแก๊งบนจังเลย สลับไป ขอเคลียร์ wave อีก wave หนึ่งก่อนเดี๋ยวไป เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป รู้อยู่
ถอย
โจ๊กมาไปเคลียร์ไม่ได้อะ วีล่ารอแน่นอน มารอสตันแล้วโจกันติเรียบร้อยตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปดีกว่า
Your tower has been destroyed.
แตกเรียบร้อย เอาอะไรเปล่า มันต้องอย่างนั้น
Enemy has been defeated.
ทีมเราค่อนข้างเลทนะ ค่อยๆบวกก็ได้ทีมมันต้นเกมเยอะอยู่นั่นนะโอมาเซลฟิตวีร่าฟอร์เรนแทบจะทุกตัวมันจะรีบบวกไปไหนวะโจ๊กเกอร์อีกต่างหากทุกตัวเลยมั้งต้นเกมเนี่ย จะรีบไปไหนล่ะเพื่อน กลางโดนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ช่วยกลางก่อน
Farewell, and see you soon.
เจ้าของทุกสิ่งไปเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คลิเลย ฉันอยากได้คลิจังเลยตอนนี้ ตายไหมวะเนี่ยไม่น่าตายมันไม่เวล10แล้ว เฮ้ยมันออกดาบแดงนะค่อนข้างบางอยู่ โอเคได้คีย์ละ safe ไปนะตัวเรามัน late game เดี๋ยวเราจะเอาคืนวีล่าให้สะสม มากดเรานะ ใช่ฟอร์เรน เฮ้ยดึงโดน สวย
Defeated an enemy.
แล้วก็รีบไปกันล่างต่อ <laughs> โอเค ออกเยอะๆไปก่อนเลย โอเคป้อมบนโดนว่ะได้กลางนะ
Your tower has been destroyed. Your team has
โอเคได้กลางสวย
tower. An ally has
ได้ล่างไหมวะโอ้โหตายหมดเลย
been
เอาล่างให้กันหน่อย
Enemy double kill.
ตายหมด โอเค
Team has destroyed.
โอ้เสียกลางอ่ะน่ะ จอกอมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แบทแมนบ่นแล้วโคตรโง่เลยโลมเรา <laughs> แบทแมนถึงกระป่น
กลับไปกันบ้านก่อน
เสียวีล่าว่ะเป็นโรคกลัววีล่านะ <laughs> จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้ ตอนนี้ทีมเรากำลังบ่นกัน <laughs> ครูเอ้ย คราโบเอ้ย เฮ้ยกระตุก
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปซ้อนบนนะมันน่าจะไปบน ไปตีป้อมเหรอ วีล่าน่ากลัว ก็วีล่า เฮ้ยมันเห็นปะวะ มันเห็นปะวะ
Enemy ultimate.
วีล่าได้ไหมวะ เออ
Defeated an enemy.
<laughs> เรียบร้อยมึงกลัวลากแคสคืนละ โจ๊ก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 
รอก่อนกำลังไป
Enemy ultimate.
โอ้เรียบร้อยเลยแม่ง ชิบหายละไปดีกว่า เฮ้ยมึงจะยอมแพ้ทำไมเนี่ยโอ้ย มึงรีบ ตัวมึงเล่นตัวเล่นเกมมามึงยอมแพ้นะโอ้ย มึงก็ค่อยเล่นดีเล่นตัวเล่นเกมมึงจะยอมแพ้ทำไมเนี่ยเพิ่ง8 นาที9 นาที ของกำลังมาแล้วเนี่ย ยอมแพ้เร็วเกิน ไอ้พวกใจเสาะ เนี่ยกูเริ่มคีย์เลยนะไปนะ เล่นแก๊กยังโง่ขนาดนี้เอ้ยมัวแต่อ่านชิบหายแล้ว โอ้มัวแต่ไปอ่านเขาพอแล้วแต่มันจะด่ากันเถอะแม่งไปอะไรแล้วไอ้เชี่ยนี่แบทแมนปากดียังวะ เป็นอะไรของมึงเนี่ยฮะ กลวย มึงเป็นอะไร โจมตีมก็เข้าดิมึงหายตัวตลอดเวลาไม่เปิดอ่ะ มึงจะรอกูเปิดหรอเป็นบ้าเหรอ อยากเอามึงก็เอาดิไอ้ปัญญาอ่อน นะตัวจริงก็ตัวปลอมเนี่ย ฮะตัวจริงแล้วกูไปด่ายันเพจเลยไอ้สัตว์ โอ้ดูมันซ้อนก็ดิเรียบร้อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูจะไม่เดินตามมันแล้วไอ้บ้าไอ้ปัญญาอ่อน กูว่าไม่น่าใช่ตัวจริงหรอกแต่ถ้าตัวจริงนะกูจะไปด่ามันยันเพจเลย ดูดิมันเล่นโง่ขนาดนี้กูไม่ใช่ตัวจริงหรอกไอ้ <laughs> แม่งตัวปลอม ไอ้เหี้ยตัวจริงเขาไม่กระโดดแบบนั้นหรอกไอ้เหี้ย ได้แล้ว โมลายชิ้นนี้ไหมวะ เฮ้ยเพื่อนเอาแล้วเพื่อนเอาแล้ว โอ้ไม่ขี้โอ้ยไม่ขี้ โอ้ยโอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
เลนโดนเลนโดน หิวหิวอะหิวหิวแล้ว เพื่อนถอยแล้วมันก็ยังไปแล้วก็ตายแล้วก็มางอแงอีก <laughs> ตายแล้วก็มางอแงอีก ดาบแดงเลยดีกว่า ถุงมือคีเก็บไว้ดีกว่าเอ้ยมันจะเอาป้อม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โหทุบไม่เข้าเลยไอ้บ้า กูออกมูลาก่อนดีกว่า นั่นหรือจะดาบแดงเลยดีวะเอามูลาก่อนดีกว่า ต้องเจาะเกาะสองอันอะแม่งทุบไม่เข้าเลยอะ เอาไอ้นี่ ไม่ได้ว่ะมันต้องมีคนในนี่ด้วยอะ ตอนนี้ยังทุบไม่ตายหรอก หรือจะออกทารอนดีวะ ตีเหรอทารอนตีเอาไม่ได้หรอก ไม่น่าได้ทารอนตีมีโจ๊กเกอร์กับวีล่าชุดเดียวหาย
Ally has been defeated.
โอเค เมจกูโดน เคลียร์คลิปไว้ แล้วแต่พวกมันจะไปไล่กูไล่เคลียร์คลิปเนาะ
Been defeated.
ทำหน้าที่ offlane
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
ว้า จำข้าไปจนวันตาย
Ultimate. Shut down.
โอเคเคลียร์คลิปไปมาอีก wave หนึ่งนะ คลิปกลางมา
Ally has been defeated.
ทันไหมวะ ทันอยู่มันไปบนหมดอะ ปุ๊บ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  มันจะเอาป้อมอีกแล้วมันจะมาป้อมอีกแล้วก่อเกิดแล้วเหรอ โอเคได้มูลาแล้วก่อกงก่อเกิดแล้วไม่ต้องออกหรอกเนาะ ไม่ตายอีกโอเค
ป้อมในของ
ป้อมยิงมันอีกทีนึง
ถูก
เออเสียเกิด เอาให้เมดไม่กูเดินงั้นนะ เมด <laughs> เมดไม่กูเล่นอย่างเงี้ยเมด
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Been destroyed.
บ้านแตกแสลกขาดหมด ยิงมัน
Enemy ultimate.
ตายเรียบร้อยแอะ โอเคเราทุบมันเข้าแล้วแต่บ้านเราแหกมาแล้ว ไม่นะอย่าเพิ่งปล่อยบ้านแตก อย่าเพิ่งยอมแพ้ถึงบ้านแตกถึงบ้านเราจะแตกสามทาง จัดการมันเฮ้ยแม่งติดเคียวอีกโอ้โหไม่ตายอีก โอ้ โอ้บ้านแตกเฮ้ยกูเกิดกูเกิดกูเกิด
ของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยเคลียร์คลิปก่อนก็ได้เฮ้ย
Enemy has been defeated.
คลิปจะตีบ้านแตก มันเอานี่เราเปล่ามันเอาฟ้าเราเปล่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้ยมันยังจะมีอันตีอีกเนาะ เคลียร์คลิปเคลียร์เลน เคลียร์ได้ไหมเนี่ยเอเรียบร้อยบ้านกูแตกเฮียโดนคลิปตี
ของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยอย่าไปแตกดันต่อดันต่อ เดี๋ยวทำ wave ให้อีก wave หนึ่งอ่ะ เอา wave หายไปไหนวะโอ้นี่ไง โอเคหนาวตายโดนมังกรตีตายไปอย่างเออ ชานเซล โอ้ โดนปลาดอกอ่ะเรียบร้อยตายแพ้แล้ว หาพ่อมึงตายแล้วลิงดูดิโคตรปากดีไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัด ไอ้เหี้ยนี่ปากดีจังเลยวะ ฮะมึงโดนดาร์กตีตายแล้วปากดีเหรอ
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
ไอชิบหาย เรียบร้อยบ้านแตก
กำลังถูกโจมตี
แล้วเราจะไปส่องมันนะว่าเป็นตัวจริงแล้ว กูว่าไม่น่าใช่ตัวจริงหรอกจริง ไอ้ห่ามึงรีบบวกกันเกินต้นเกมมันเลยเละ มึงไม่รอของอ่ะ มันก็เละอย่างนี้ มันก็เละอย่างนี้แหละ ตามจริงเมื่อกี้เราน่าจะไปช่วยมันตีดาร์กเนาะ แต่ไม่คิดว่ามันจะโดนดาร์กตีตาย มันเหลือแบทแมน ก็จะไปเคลียร์ wave บนให้มันแบบไอ้เนี่ย
Watch the fireworks.
ดันสูงๆสักหน่อย เนี่ยปากดีถึงแบนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเนาะว่าไหม แบนไปมันก็ไม่อันนี้ให้หรอกเกมมันเหลือ ตัวปลอมแน่นอนครับนี่ ไงตัวปลอม ไอ้ไก่ อัตราชนะ 49% เล่น 20,000 เกมโอ้ กูจะรั่ว กูจะรั่วเลย